คุณไปตกลงซื้อขายซื้อขายแร่พวกนี้ให้กับอเมริกาฝ่ายเดียวเนี่ยเรายังจะเจอขเขมรอีกเพราะการขุดแร่พวกนี้เนี่ยต้องใช้แรงงานมหาศาลเลยนะครับเพราะแร่พวกนี้มันเป็นก้อนเหล็กก้อนอะไรพวกนี้ต้องใช้คนจํานวนมากใครจะเข้ามาบ้านเราก็ขเ,มนเนขเมรไงเขมรมาอีกแล้วเราจึงต้องรีบรีบพัฒนาความสัมพันธ์ เพื่อที่จะไปเอาขามรนกลับเข้ามาทํางานในประเทศอีกเราต้องเจอกับขมรอีกเราจะเอาคนขมรนมาทํางานอยู่ในไทยเราจะไปจับมือกันเราจะเปิดดา่านค้าขายกันแค่มึงคิดว่ามึงจะเปิดด่านเนี่ยกูว่าเนปาลเนี่ยมาแน่ๆเราเนี่ยเป็นผู้ชนะนะเราต้องเป็นคนกําหนดเกมแต่กลายเป็นว่าการกําหนดเกมของเราเนี่ยแม่งเหมือนกับเราไปยื่นเอกสารใบเบิกทางให้ขมรนเพื่อ เข้ามาสู่การเปิดด่านรัฐบาลเขาไม่ปฏิเสธเรื่องการเปิดด่านแต่รัฐบาลเขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลานั่นก็หมายความว่าเราต้องจะเปิดด่านใช่ไหมสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือวันนี้คุณยังไม่จับตัวสองพ่อลูกคนนี้เลยสแกมเมอร์คอเซ็นเตอร์อยู่เต็มพื้นที่ขเขมรเลยทั้งทั้งประเทศเลยะแต่คุณก็ไม่ได้ดาเนินการอะไรคุณก็ไปปล่อยให้รังสีมันลงไปเล่นบทเนี้ย หลังสีมันลมเขาก็ทําหน้าที่ของเขาจนกระทั่งเรื่อง c a ซ l นเตอร์เรื่องสแกมเมอร์อ mer, มันก็ดังขึ้นมาจาก,จากพมา่าแต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มันเหลือที่เขมรที่เดียวเนี่ย c a ซ l นเตอร์เนี่ยส่วนอื่นๆเขาก็หนีไปที่อื่นกันเกือบหมดแล้ะไอ้พวกที่หนีเข้าไทยก็เป็นพวกพวกกะเลวกะลาดไอ้พวกไอ้เป๋ยป่องไอ้พวกนั่งรับสายพวกปลอมตัวเป็นพวกกองปล่อยเปรตพวกเนี้ยมันก็หนีเข้ามาอยู่อย่างเงี้ย เขาสนับสนุนก e ันหมดเลยต่างประเทศเนี่ยอเมริกาอังกฤษนะพวกยุโรปอะไรพวกเนี้เขาก็เขาาก็ต่อต้านเรื่องพวกนี้นะเกาหลีใต้ก็มาแสดงแสนยานุภาพนอกราชอาณาจักรแล้วไอเราเนี่ยังจะเสือไปคบค้าสมาคมกับเขาอีกเรายังจะเปิดด่านคือเปิดด่านไม่มีความผิดแต่สิ่งที่รัฐบาลจะต้องจะต้องรับผิดชอบก็คือเรื่องของ ประชาชนคนไทยเขาต้องการเอาตัวสองพ่อลูกมาดําเนินคดีเราต้องรวมตัวกันออกมาเรียกร้องออกมากดดันรัฐบาลให้เอาตัวสองพ่อลูกมาลงโทษคุณไม่ใช่คุณไปเซ็นสันติพภาพข้างๆค,ค,นะคุณมันคือฆาตกรนะข้างๆคุณมันคือฆาตกรมันสั่งให้ทาหารของมันยิงจรวดบีเอ็ม่ามาถึงฝั่งไทยแล้วข่ามาแบบตั้งใจ จอดรถตรงพิกัดยิงตูมปุ๊บเข้าปั๊มน้ํามันยิงตูมปุ๊บเข้าโรงพยาบาลยิงตูมปุ๊บเข้าบ้านเขาไม่ได้ยิงแบบปีห้าสี่นะครับขมิญเขาไม่ได้ยิงแบบปีห้าสี่ปีห้าสี่ลงทุ่งนาแต่พอมาปี68ลงบ้านเรือนประชาชนโรงพยาบาลน,นะครับลงปั๊มน้ํามันปีห้าสี่พลเรือนเราไม่เสียชีวิต แต่ปีหกแปดเกือบสามสิบชีวิตทั้งทหารทั้งพลเรือนวันนี้คุณอนุทินไปเซ็นไอ้ nay, ลงนามในสัญญาสันติภาพคุณนั่งข้างฆาตกรคุณนั่งข้างลูกชายโจรคุณไม่เห็นเกาห alam, ลีแลวเขาวางแผนกันมาดีขนาดไหน <buffet> เขาไม่ได้คุยแค่ลูกชายโจรอย่างเดียวแต่เขาเอาซูเปอร์ไว้เซอร์โจรมานั่งคุยด้วย โดยปกติแล้วผู้นำเกาหลีเนี่ยนะครับส่งตัวแทนมาซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนประเทศเกาหลีมานั่งคุยกับอะไรครับนายกขาเขมรซึ่งมันเป็นเรื่องปกติผู้นำนะครับผู้นำรัฐบาลเนี่ยต้องมาคุยแล้วมันควรจะจบไหมมันควรจบนะครับแต่หลังจากที่คุยกับคุณมาเน่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เมรเปิดเกาหลีใต้เปิดปฏิบัติการพอเกาหลีใต้เปิดปฏิบัติการแล้วไม่ได้รับความร่วมมือจากกันเลยครับจากกองกําลังของเขมรเขาก็ทําหนังสือเชิญรัฐมนตรีกระทรวงมาหาดไทยและรัฐและก็รองนายกรัฐมนตรีมานั่งคุยในที่เดิมโต๊ะเดิมห้องเดิมของที่หุนเซนไอหุนมาเน็ตเคยมานั่งนั่นแหละครับคือซูเปอร์ไวเซอร์ไอนี่คือคนจัดการทั้งหมดเรื่องคอเซนเตอร์และสแกมเมอร์ ไอ้รองนายกคนนี้แหละครับที่มันนั่งรักษาไอ้ที่มันนั่งเป็นรัฐมนตรีมาไทยจนกระทั่งมันเกิดที่มาที่ไปของคำว่าห้ามเขมรดำเนินการเองโดยพรา,ารักการถ้าเขมรจะดำเนินการโดยโดยจะใช้กองกำลังของตัวเองต้องแจ้งเกาหลีใต้เพื่อเข้าร่วมปฏิบัติการทุกครั้งแต่วันนี้แต่เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีแกไปทำหน้าที่เซ็นอยู่ข้างโจน เซ็นอยู่ข้างฆาตกรทำไมท่านนายกรัฐมนตรีไม่พูดถึงเรื่องนี้ครับทำไมผู้นำม็อบของฝ่ายพลเรือนเนี่ยทำไมไม่พูดถึงเรื่องนี้วันนี้พวกเราไปหลงประเด็นกับการเซ็นก,การเปิดด่านเราไปหลงประเด็นกันหมดเลยแต่เราหารู้ไหมว่าการประชุมแต่ละครั้งนะครับนอกราชอาณาจักรเนี่ยเราจะโดนเรื่องการผูกขาดการค้าเราจะโดนเอารัดเอาเปรียบแม้กระทั่ง เมื่อวานนี้เราก็โดนเอาเปรียบจากผู้ชนะในการเป็นผู้กำหนดเกมกับกลายเป็นว่าเราต้องถูกมาเลเซียเราถูกสหรัฐอเมริกาบีบมาและที่สำคัญที่สุดการกำหนดเกมนี้มันเหมือนกับรัฐบาลไทยแม่งไปยื่นซองไปมอบแบบให้กับเลยครับไปมอบแบบให้กับขมรว่านี่คือหนทางของการเปิดด่านวันนี้มีคนไปเปิดมาบอกว่า ถ้าเราไม่มี MOU 43เราจะใช้ไรดารวัดไม่ได้เพราะเรามีการกำหนดเอาไว้ว่าในอนาคตหากมีเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาเราจะใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีดาวเทียมหรือใช้แสงใช้เลเซอร์ใช้ไรดารตรวจจับแบ่งพื้นที่กันต่อให้คุณใช้ไรดารต่อให้คุณใช้ดาวเทียมต่อให้คุณยิงลำแสงใช้ GPS มาวัดพื้นที่ของคุณยังไงสุดท้ายเนี่ย มันบอกว่าคุณจะวัดอะไรก็แล้วแต่แต่คุณต้องเอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมาท่าจบไหมแล้วมีไรายได้มีทำอะไรแล้วได้ประโยชน์ไหมไรายได้มีดาวเทียมมายิงแสงมีประโยชน์ไหมมี G.P.S มีประโยชน์ไหมก็ในเมื่อในเมื่อสนธิสัญญา M.O.U นั้นมันบอกว่าตอนจบบอกว่า ให้เอาไราด้ามาวัดหรือดาวเทียมหรือลำแสงใดๆมาวัดนะครับปักปันเพื่อปักปันเขตแดนทางทั้งสองฝ่ายจะต้องนำแผนที่1ต่อสองแสนมาทาาประกอบการวัดไปด้วยนั่นก็หมายถึงเราก็ายังตายหาอยู่กับแผนที่1ต่อ2องแสนนั่นกำไรมีแต่ตัวหารเยอะแต่อเมริกาจ่ายเต็มพร้อมดูแลความปลอดภัยและผมถามว่าอเมริกาจะสู้จีนได้ไหมเทคโนโลยี อเมริกาตอนนี้สู้จีนไม่ได้นะครับและอีก2ปีถึง5ปีข้างหน้าเนี่ยสงคราม AI เกิดจีนแดกขาดหมดเพราะจีนมันประกาศแล้วว่ามันจะไม่ยอมขายแร่หายากให้กับอเมริกาเพราะมันจะไปทำชิปประมวลผลมันจะไปทำในรูปแบบของ AI คือมันต้องอาศัยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกแร่พวกเนี้ยไ,ไปทำแล้วจีนตอนนี้แม่งเป็นอันดับหนึ่งจีนกำลังไม่งอไต้หวันจีนกำลังไม่งอ เขากําลังเร่งพัฒนาของเขาคุณคิดดูทะเลทรายจีนแม่งปลูกผักขึ้นปลูกผลไม้ขึ้นข้างล่างใต,ต้ตรงทะเลทรายแม่งเป็นห้องปฏิบัติการมีบ้านคนอยู่แม่งเป็นเหมือนเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ชั้นใต้ดินตรงทะเลทรายของจีนนะคุณคิดดูมันน่ากลัวขนาดไหนมันไปกันขนาดนั้นแล้วและการขุดเจาะผิวโลกเนี่ยจีนนี่แม่งขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศเดียวในโลกนี้ที่ขุดลึกลงไปตั้งหลายสิบกิโล วันนี้ถ้าเกิดรัฐบาลไทยนะมึงคิดง่ายๆนะมึงเอาแต่อเมริกาแลกูบอกให้มึงจําบทเรียนห้าต่อหนึ่งเอาไว้ให้ดีมึงจําสงครามเวียดนามไว้ให้ดีเราได้รับผลกระทบนะฮะประเทศไทยได้รับผลกระทบจากสงครามเวียดนามจนกระทั่งมันลามมาถึงสงครามห้ารุมหนึ่งแล้วตอนนั้นใครช่วยเราถ้าไม่ใช่จีนตอนนั้นใครช่วยเรา และไอ้ตำหรับตําราเรียนที่เขียนกันเอาไว้ว่าประเทศไทยแม่งรอดได้เพราะขบวนการเสรีไทยฝ่ายอังกฤษฝ่ายอเมริกาจริงๆแม่งก็ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งหมดแต่ถามว่าขบวนการเสรีไทยฝ่ายอังกฤษก็คือสายปีดีพนมยงกับขบวนการเสรีไทยฝ่ายหม่อมเสนีปามโมทที่อยู่ฝั่งอเมริกาเนี่ยถามว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยทำคุณคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติไมทํา อันนี้ทำแต่อเมริกาไม่สนอังกฤษไม่สนเพราะฝรั่งเศสมันไปเอาอนุสัญญาโตเกียวให้กับอเมริกาดูว่าประเทศไทยคือพันธมิตรของญี่ปุ่นในฐานะผู้แพ้สงครามเขาจะล่อเราอยู่ตอนนั้นน่ะเราชนะสงครามด้วยการจ่ายเงินเสียเข้าสาร แล้วตอนนั้นใครแนะนําให้ไปทํากิจกรรมนี้ขึ้นมาก็จีนไงกัลลัเสเซียงไงตอนนั้นสองประเทศเนี้ยนะครับเราถึงรอดปลอดภัยมาได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีขบวนการเสรีไทยเราก็ลําบากผมบอกให้เลยถ้าไม่มีขบวนการเสรีไทยเราก็ลําบากผมว่าจีนก็เอาไม่อยู่ไอ้รัเเเสเซียก็คงจะพูดลําบากอ่ะแต่เพระเออเรามีเรามีเสรีไทยไงแม่งก็เลยเป็นตัวช่วยไง แล้วก็มาหามำนาาก็ช่วยกันบีบสุดท้ายอเมริกาก็บอกเอางี่เสียมก็พี่ไม่มีอะไรหรอกพี่ก็ขอเท่านี้นะส่วนอังกฤษเขาจะเอาลองคุยกัน,นกิษดูแล้วเดี๋ยวยังไงมาบอกพี่เดี๋ยวพี่คุยกัน,นกฤษให้เราต้องจ่ายตังค์ให้เขาไปเราต้องเสียข้าวสารให้เขาไปเหมือนกับตอนที่เราโดนเรือปืนฝรั่งเศสที่แม่งพุ่งเข้ามาถูกแม่น้ําเจ้าพระยาเนี่ยหันปากกระบอกปืนเข้าพระนครน่ะเหมือนกันตอนนั้นเลยที่เราโดนอ่ะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่ารัฐบาลจะ จะทำอย่างนี้ก็กก็ก็สุดแท้แต่เนี่ยทําแม่งแอบ,บลงน้ําเนี่ยเรียบร้อยเลยไอ้บนโต๊ะที่เราเห็นถ่ายภาพกันอยู่ถ่ายเป็นวิดีโอกันอยู่ไอ้นั่นลงสันทีภาพแต่ข้างล่างอไปทําอะไรกันไว้แล้วผมบอกให้เลยนะงานนี้เนี่ยนะเราจะถูกจีนมองในฐา,านะอะไรอาจจะเป็นศัตรูกันก็ได้ไม่มีอะไรที่จะไปล้างหนึ่งต่อสองแสนได้เลย แล้วใครไปทําไปลงนาม MOU เอาไว้มันต้องรับผิดชอบไงและ MOU 44แม่งก็มาทรงเดียวกับ43เลยมาเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่ามันต่างพื้นที่ไอ้ MOU 14มันไปที่เกาะกูดแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามึงเนี่ยถ้าถ้าสนที่สัญญานะใน MOU 43เนี่ยมันเขียนว่าอย่างนี้จริงๆมันเลมันก็เขียนจริงๆ ว่าคุณต้องใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนมาวัดมาท้าให้คุณไปคุยกับมันอีกร้อยปีให้คนตายอีกนับหมื่นนับแสนคุณก็คุยกับมันไม่จบเพราะมันจะเอาหนึ่งต่อสองแสนวันนี้รัฐบาลต้องตอบคำถามประชาชนให้ได้นะว่าตกลงรัฐบาลโกหกหรือว่า MOU ของปอมต้องตอบไม่ได้ แล้ววันนี้รัฐบาลต้องตอบให้ได้ด้วยว่าตกลงเราทำการค้ากับอเมริกาโดยอาศัยการยัดไส้เข้าไปในคุยการคุยการเจรจาสันติภาพครั้งนี้ใช่หรือไม่คุณต้องตอบเพราะเจตนาการไปประชุมผู้นำอาเซียนนั้นคุณจะต้องเอาเรื่องราวทั้งหมดที่ไปประชุมกันมาโพสต์เอาไวใ้ให้ประชาชนเห็นว่าคุณไปประชุมกันเรื่องอะไรแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีเรื่องการขายแร่หายากก็เป็นไง จัดการนอกสั่งคือไปทำในสิ่งที่เขาไม่ได้สั่งให้ไปทำแต่ก็ศึกทะลึ่งไปทำแล้วทำเนี่ยเราไม่ได้ได้เปรียบเลยเราเสียเปรียบเขาอีกแล้วแถมเรายังชักศึกเข้าบ้านเชิญโจรเข้ามาในบ้านทำมาหากินเราต้องอาศัยแรงงานขเขมรทีนี้เรามึงสนุกเลยบริษัทไหนที่เป็นทำา MOU กับรัฐบาลก็ ก็รวยเละเทะเลยทีนี้ทีนี้ลเมึงเงี่เดินไปที่ไหนก็ไปไงผมคนคอมเมนผมคนคอมเมนอีกหน่อยเราก็จะกลายเป็นคนคขมรนเพราะารเขมรมนมันเข้ามาเยอะเนี่ยคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ต้องการนักการเมืองไม่ต้องการเห็นหัวสอสอไม่อยากเห็นสภาผู้แทนตั้งแต่มีพวกนี่ขึ้นมาในประเทศไทยคนไทยจนเอาจนเอาตลอด คนไทยไม่เคยพึ่งพาตัวเองพึ่งเงินประชานิยมอย่างเดียววันนี้แทนที่จะให้คนไทยเนี่ยมีโอกาสลืมตาอ้าปากไปสร้างเนือสร้างตัวไปปลดล็อกอะไรบางอย่างให้มันพ้นไปซะเปล่าเลยครับไปแก้กฎหมายไปเขียนกฎหมายให้พวกเจ้าสัวให้พวกนายทุนให้พวกนักธุรกิจแม่งล้มละลายเร็วๆพอล้มไปสามปีปุ๊บกูมาทำใหม่ต่อได้แต่ไอคนที่ล้มไม่ได้โดน บล็อกอยู่ในอะไรครับอยู่ในสถาบันการเงินเครดิตบูโรไอคนพวกนี้ยไปไหนไม่ได้จะต่อยอดต่อไปก็ไม่ได้จะแก้มือก็ไม่ได้แล้วใครไล่ไปเอาสถาบันบูโรขึ้นมา